สิบ เรื่องมันฝรั่งเลที่คุณอาจยังไม่เคยรู้ ถ้าพูดถึงขนมขบเคี้ยวยอดนิยมแล้วแล้วก็มันฝรั่งเลคงอยู่ในใจของหลายๆคนใช่ไหมคะ จนกระทั่งปัจจุบันมันฝรั่งเลมีอายุยาวนานถึง แปดสิบห้า ปีแล้วนะคะ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในขนมขบเคี้ยวที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานมากที่สุดเลย เดี๋ยววันนี้เรามาลองดู สิบ เรื่องของมันฝรั่งเลที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้กันนะคะก่อนจะไปติดตามรับชม รบกวนขอคนละหนึ่งไลค์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องรอบรู้รอบโลกกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เรื่องที่หนึ่ง ผู้ก่อตั้งเล เรียนมหาวิทยาลัยไม่จบ ก่อนกำเนิดมันฝรั่งแผ่นทอดกรอบ เฮอร์แมนเล คือชายชาวอเมริกันที่เกิดที่เมืองชาร์ลอตต์ รัฐนอร์ทแคโรไลนาในช่วงปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ เขาเป็นนักศึกษาทุนมหาวิทยาลัย Furman University แต่ด้วยเหตุผลบางประการ เฮอร์แมนเลจึงเรียนในรั้วมหาวิทยาลัยได้เพียง สอง ปี ก็ลาออกมาทำงานหารายได้ให้กับตัวเอง โดยเริ่มต้นเป็นเซลแมนขายบิสกิต ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นเซลแมนขายมันฝรั่งทอดให้กับบริษัท Barrett Food Company และนั่นคือจุดกำเนิดของแบรนด์มันฝรั่งทอดระดับโลกในเวลาต่อมาถึงแม้ว่าเลจะเรียนไม่จบมหาวิทยาลัย แต่ในท้ายที่สุดเขาสามารถลงเอยด้วยการได้รับปริญญาในชีวิตช่วงหลังของเขา โดยมหาวิทยาลัยเฟอร์แมนเป็นผู้มอบปริญญากิตติมศักดิ์ให้เขาในทศวรรษที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ เรื่องที่สอง เริ่มต้นขายมันฝรั่งจากบนรถ หลังจากที่ออกมาจากมหาวิทยาลัยมาเป็นเซลแมนขายมันฝรั่ง เทคนิคการขายของเขาคือการขับรถฟอร์ดโมเดล A วิ่งเร่ขายไปทั่วรัฐจอร์เจียหลังจากเป็นเซลแมนขายมันฝรั่งมาได้ สิบ กว่าปี จุดเปลี่ยนผันในชีวิตของเฮอร์แมนเล คือในปี คศหนึ่งเก้าสามสอง เขาได้กำเงิน หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐ เปิดบริษัทตัวเองที่มีชื่อว่า เอช ดับเบิลยู Lay Distributing Company เพื่อเป็นตัวแทนจำหน่ายให้กับมันฝรั่งแผ่นทอดกรอบของบริษัท Bartlett Food Company และเขาใช้เวลาอีกเพียงแค่ หก ปี ในปี หนึ่งเก้าสามแปด เขาได้ซื้อกิจการของ Bartlett Food Company พร้อมเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น เอช ดับเบิลยู Lay and Company เพื่อขายมันฝรั่งแผ่นทอดกรอบ โดยเปลี่ยนชื่อแบรนด์ใหม่เป็นชื่อตามตัวของเขาก็คือ เลนั่นเอง เรื่องที่สาม ร่วมมือกับคู่แข่งเพื่อครองตลาดขนมอเมริกา ในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง เลเติบโตอย่างก้าวกระโดดจากการจับมือร่วมกับคู่แข่งอย่างชาลส์ เอลเมอร์ ดอลลิง เจ้าของขนมขบเคี้ยวประเภทข้าวโพดอบกรอบแบรนด์ฟิโต้ เป็นการรวมบริษัททั้งสองกลายเป็นบริษัทฟิโตเล ในขณะนั้น เอช ดับเบิลยู Lay and Company มียอดขายต่อปีอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท ในขณะที่ Fito Company มียอดขายต่อปีอยู่ที่ หนึ่งพั พันเก้าร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท แต่หลังจากที่ทั้งสองบริษัทร่วมมือกัน ฟิโตเลก็กลายเป็นผู้นำอย่างแท้จริง ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ขนมของบริษัท ก็กระจายออกไปทั่วโลก พนักงานมากกว่า สองหมื่นห้าพัน คน และพนักงานขาย เก้าพัน คน ยอดขายรวมต่อปีของบริษัทสูงถึง หกหมื่นห้าพัน ล้านบาท ทศวรรษต่อมา ฟิโตเลเป็นผู้ผลิตขนมขบเคี้ยวรายใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา ในเพียงอีกไม่กี่ปีต่อมา ฟิโตเลพบกับจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่ทำให้ธุรกิจเติบโตอย่างก้าวกระโดด จนกลายเป็นผู้นำในตลาดมันฝรั่งแผ่นทอดกรอบในปัจจุบัน โดยการเข้าร่วมกับบริษัท เป๊ปซี่โคลา ผู้ผลิตน้ำอัดลมเป๊ปซี่ และทำตลาดในชื่อบริษัท เป๊ปซี่โค เรื่องที่สี่ มันฝรั่งทอดรายแรกที่มีโฆษณาในทีวี และการที่ฟิโตเลรวมกับเป๊ปซี่โคยังทำให้เลมีพลังในการทำตลาดยิ่งขึ้น โดยการลงโฆษณาเลทางทีวีครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าหกหก เพื่อให้ชาวอเมริกันรู้จักเลยิ่งขึ้น การโฆษณาของเลทางทีวียังเป็นครั้งแรกในวงการโฆษณาอเมริกาที่แบรนด์ขนมขบเคี้ยวมีโฆษณาทางทีวีอีกด้วย เรื่องที่ห้า เริ่มแรกมีแค่รสชาติเดียว อีก ยี่สิบหก ปีต่อมาถึงมีรสชาติที่สอง เมื่อก่อนมีแค่เลออริจินอลที่ปรุงรสด้วยเกลือเท่านั้น จนกระทั่งในปี หนึ่งเก้าห้าแปด หรืออีก ยี่สิบหก ปีต่อมารสบาร์บีคิวจึงเปิดตัวขึ้น ทำให้ผู้บริโภคมีทางเลือกอื่นอย่างน้อยหนึ่งทาง รสชาติต่อไปที่เปิดตัวและได้รับความนิยมมากก็คือ ซาวครีมและหัวหอม ซึ่งทั้งสามรสยังคงเป็นรสที่นิยมขายดีที่สุดในปัจจุบัน เรื่องที่หก ไม่ได้มีแค่มันฝรั่ง แต่เป็นเจ้าแห่งขนมขบเคี้ยว หลายคนอาจจะคิดว่าฟิโตเลผลิตมันฝรั่งทอดของเลจำนวนหลายพันตันต่อปี แต่ยักษ์ใหญ่ด้านอาหารว่างยังผลิตอาหารที่คุณโปรดปราน เช่น ชีโตส ฟิโตส ดอริโตส และลัฟเฟิล พวกเขายังทำขนมอื่นๆภายใต้แบรนด์อื่น เช่น แครกเกอร์แจ็คส์ ฟันยุน และมาตาดอร์เจอกี้ เรื่องที่เจ็ด แจกเงิน สามสิบห้า ล้านบาทสำหรับแฟนๆ ที่คิดรสชาติใหม่ได้ถูกใจ เลตั้งใจให้แฟนๆ ทางบ้านมีส่วนร่วมในการเสนอรสชาติใหม่ของเลด้วยแคมเปญ Do Us a Favor เลยได้เปิดโอกาสให้ผู้บริโภคคิดส่วนผสมของรสชาติที่น่าทึ่งเพื่อลุ้นรับรางวัล หนึ่ง ล้านเหรียญหรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายของรสชาติที่พวกเขาเสนอ ผู้เข้ารอบสุดท้ายในปี สองพันสิบสาม ได้แก่ รสซอสพริกศรีราชา รสไก่และวาฟเฟิล และรสขนมปังกระเทียมชีส โดยรสขนมปังกระเทียมชีสได้รับการโหวตสูงสุด และต่อมาก็มีผู้ชนะรายอื่นๆอีกได้แก่ วาซาบิจินเจอร์ในปี สองพันสิบสี่ และ Southern Biscuit และเกวี่ในปี สองพั หนึ่งห้า เรื่องที่ แปด มันฝรั่งที่มีรสชาติมากที่สุดในโลก มีมากกว่า สองร้อย รสชาติทั่วโลก ความหลากหลายของรสชาติเลมีทั้งรสชาติที่ทำออกมาขายตลอดกาลและรสชาติที่เป็นซีซั่น ขายเฉพาะช่วงเวลาเท่านั้น อย่างเช่นประเทศไทยมีเลรสชาติแปลกๆอย่างรสแกงเขียวหวานไก่ รสเมี่ยงคำ ในประเทศจีนมีเลรสมะม่วง รสกีวี รสแตงกวา ในรัสเซียมีเลรสไข่ปลาคาเวียร์ เป็นต้น เรื่องที่ เก้า เขาเรียกผมว่ามันฝรั่งสายลับ เลเป็นแบรนด์ระดับโลกที่ส่งผลิตภัณฑ์ไปยังตลาดทั่วโลก ในอเมริกาเราทุกคนรู้จักพวกเขาในชื่อเล แต่พวกเขามีชื่อที่แตกต่างกันเล็กน้อยในที่อื่น ในสหราชอาณาจักรแบรนด์เนี้ยรู้จักกันในชื่อ Walker เนื่องจากเลเข้าไปเทคโอเวอร์แบรนด์มันฝรั่งท้องถิ่นอย่าง Walker เนื่องด้วยเป็นแบรนด์ที่มีมาอย่างช้านานและติดตลาดเรียบร้อยแล้ว เลจึงไม่อยากเปลี่ยนชื่อ ได้แต่เปลี่ยนโลโก้ใหม่แทน นอกจากนี้ยังมีแบรนด์ Sabritas ในเม็กซิโก แบรนด์ Smith ในออสเตรเลีย แบรนด์ Chipsy ในอียิปต์ เป็นต้น เรื่องที่ สิบ เลไม่ได้เป็นแค่ขนมขบเคี้ยว แต่สามารถเอามาทำอาหารได้ นอกจากจะเป็นขนมขบเคี้ยวอันแสนอร่อยที่โด่งดังไปทั่วโลกแล้ว ในเว็บไซต์ของเลเองยังนำเสนอการนำฝรั่งทอดกรอบมาทำเป็นอาหารหรือขนมได้อีกด้วย ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยว่ามันฝรั่งทอดกรอบแผ่นบางๆเนี้ยจะสามารถนำมาดัดแปลงเป็นอาหารได้หลากหลายและน่าทานอย่างเหลือเชื่อ เรียกได้ว่าเพิ่มมูลค่าของขนมขบเคี้ยวให้ดูมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นได้อีกด้วย ปัจจุบันมันฝรั่งทอดกรอบอย่างเลถือได้ว่าประสบความสำเร็จมากในตลาดโลก มีขายในมากกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก เป็นหนึ่งในขนมขบเคี้ยวที่มีแฟนทานประจำมากที่สุดในโลก เพื่อนๆล่ะคะ ชอบเลรสชาติไหนมากที่สุด หรือเคยทานรสชาติแปลกๆของประเทศไหนกันบ้าง แชร์ให้พวกเราฟังบ้างที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่รับชมค่ะ และก่อนจากกันรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องรอบรู้รอบโลก ฝากกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ จะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ